มัน
หายนะขนาดไหนเนี่ยไอปลาหมอสีคางดำเนี่ย คุณวิทูล
เอ่อผมคิดว่าขนาดกรมประมงตอนนี้นะครับ ยังคิดว่าตัวเองเอาไม่ไหวนะครับ เอ่อรายงานของเอ่อเอ่อผู้เชี่ยวชาญของกรมประมงซึ่งไปสำรวจทั่วประเทศนะครับ
โอ้โห
เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ แล้วก็ทำเป็นรายงานวิจัยมานะครับ
ครับ
เขาก็คล้ายๆแบ่งขั้นตอนของการระบาดเนี่ยออกเป็นสี่ขั้นตอนนะครับคือตอนนี้ถึงขั้นตอนขั้นตอนสูงสุดแล้วครับ
อืม
คือขั้นตอนการรุกรานนะครับ แล้วก็ไป เรียกไปไปครอบครองนะครับ พื้นที่ของปลาอื่นๆนะครับ แล้วก็ไปไป ยึดครองหรือว่าทำลายปลาน้ำจืดธรรมชาติแล้วนะครับ
ครับ
กรมประมงถึงกับบอกว่าตอนนี้เนี่ยคงอาศัยกรมประมงอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกภาคส่วนรวมทั้งประชาชนเนี่ยต้องลงมาช่วยกันแล้วนะครับ ในการจัดการปัญหานี้นะครับ
อ๋อเหรอ มันมันระบาดไปสักกี่จังหวัดแล้วฮะ
ก็ โอ้โหคือถ้าข้อมูลเป็นทางการเนี่ยประมาณเอ่อตอนปีตอนปีเอ่อตอนปี ห้าห้านะเนี่ยรายงานเนี่ยพบแค่สามจังหวัดนะครับ ตอน
อืม
ฮะ
ปีหกหกเนี่ยรายงานเป็นทางการเนี่ยพบแปดจังหวัดนะครับ แต่ว่าณปัจจุบัน
เอาแบบ under report เนี่ยถึงสามสิบจังหวัดไหมคุณวิทูล
เนี่ยเท่า เอ่ออะไรนะครับ
หมายถึงว่าเอารายงานแบบไม่เป็นทางการเนี่ยถึงสามสิบจังหวัดไหมครึ่งประเทศได้ยัง
อ๋อใช่ครับใช่ครับ คือตอนนี้มันมันไปทั่วแล้วครับ ขนาด มี เครือข่ายของพวกเรานะครับ ที่สุรินทร์เนี่ยรายงานว่าเจอที่สุรินทร์ด้วยนะครับ โอ้โหไปถึงไปถึงใช่ครับไปถึงสุรินทร์
ฮะ เจอที่สุรินทร์ด้วยเหรอ
มันก็ลงไปในในแม่น้ำลำคลองไปหมดแล้วสิ
ใช่ครับใช่ครับ
เหรอมันไม่ไปแม่น้ำโขงเหรอคุณวิทูล
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ เอ่อผมคิดว่ามันน่าจะไปหมดครับ น่าจะไปหมดทุกพื้นที่แน่ๆแต่ว่าอยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
เอ่อเราพบมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับทีนี้ทีนี้เรานึกภาพไม่ออกมันหายนะเนี่ยไอ้ปลาหมอสีคางดำนี่มันกินปลาด้วยกันใช่ไหม
อืม มันไปกินปลากินหอยกินปูกินกุ้งหมดเลยอย่างเงี้ย
เออมันกินสัตว์น้ำในน้ำจืดทั้งหมดเลย
ใช่เออคืออย่างนี้ครับไอปลาชนิดนี้มันอยู่ได้สามน้ำเลยนะครับ เออปลาน้ำ
มันอยู่น้ำเค็มก็ได้เหรอ
ในพื้นที่อ่าน้ำจืดก็ได้นะครับ แต่ว่าที่มันเรียกมันมันเอ่อเจริญเติบโตดีที่สุดเนี่ยคือในพื้นที่น้ำกร่อยนะครับ
โอ
แล้วก็น้ำเค็มด้
อ๋อ
้
วยนะครับหมายถึงบริเวณป่าชายเลนนะครับ ก็พบ
อ่า
ปลาหมอสีคางดำด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันอยู่ได้ในทุกระบบนิเวศเลย
โอ้
แต่ว่าระบบนิเวศที่เจอมากที่สุดก็คือในพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะครับ
โอ้โห
ก็คือ
น้ำกร่อย
ตั้งแต่พวกน้ำกร่อยน้ำจืดไปนะครับฉะนั้นที่ที่สงขลาที่เขาตกเขาเขากลัวกันมากเนี่ยเพราะว่าทะเลสาบสงขลาใช่ไหมครับเป็นแหล่งเลี้ยงปลาใหญ่เลยนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็มีทั้ง
ครับ
น้ำจืดมีทั้งน้ำกร่อยมีทั้งน้ำเค็มนะครับ
อ่า
ไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ก็จะจะเกิดปัญหาใหญ่เลยครับ
อ่า
ครับนะฮะ
อืม
ทีนี้ทีนี้มันกินทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทีนี้ทีนี้การ มันกินทุกอย่างเลยครับคือเอ่อโดยโดยเขาเรียกว่าไอตัวเอ่อตัว ไอตัวไอตัวคุณสมบัติของมันซึ่งมันเป็นปลาที่มาจากทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับมันมีทนทานสูงมาก เอ่อมันมีลักษณะพิเศษหลายอย่างนะครับเช่น เอ่อมันขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับตัวหนึ่งเนี่ยมันขยายพันธุ์ได้ถึงเอ่อประมาณสองร้อยถึงห้าร้อยตัวเลยนะครับจำนวนไข่มันเนี่ยนะครับ อันที่สองเนี่ยคือระบบย่อยอาหารมันดีมากนะครับคือตัวระบบ
ครับ
ก็บอกลำไส้ยาวอะเหรอ
กระเพาะลำไส้มันเนี่ย ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นมันมันก็จะกินได้เยอะและย่อยได้เร็วนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็ว แล้วก็กินได้หลากหลายมากนะครับกินได้กินได้ทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะไอ้พวกไอ้สัตว์น้ำตัวเล็กเนี่ยนะครับแล้วตัวมันเองก็เหมือนที่ที่ที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับก็คือว่า เอ่อตัวตัวผู้มันเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการอมไข่เอาไว้นะครับในการผสมพันธุ์ก็จะเกิดขึ้นตอนที่เขาเรียกว่าน้ำเชื้อจากปลาตัวผู้ผสมผสมกันนะครับแล้วก็ผสมตั้งแต่อยู่ในปากเลยครับก็กลายเป็นตัวอ่อน
ครับ
แล้วก็เมื่อตัวอ่อนเนี่ยมันก็ อนุบาลลูกลูกปลามันเนี่ยนะครับลูกมันเนี่ยอยู่ในปากมันเนี่ยจนจนโตว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยมีอัตราการรอดสูงนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการที่มันไปทำลายสัตว์น้ำอื่นนะครับใช่ครับใช่ใช่
อ๋อมันก็เลยรอดตายเยอะเหรอ
แล้วก็ความแข็งแรงทนทานมันด้วยนะครับมันก็เลยสามารถ จัดการกับสัตว์น้ำอื่นที่เรามีมาที่ผลผลกระทบมีสองส่วนครับ ก็คือว่าส่วนที่หนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวที่มันไปทำลายไอ้ พวกพวกบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับที่มีการเลี้ยงกันโดยทั่วไปนะครับอันนี้เห็นชัดที่สุดนะครับเห็นชัดที่สุดแต่ว่าอันที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการไป
อืม อืม
ทำลายพวกไอ้ปลาธรรมชาติของเรานะครับซึ่ง มันไม่สามารถเขาเรียกว่าทนทานนะครับหรือสู้การขยายพันธุ์ของไอ้ตัวปลาหมอสีคางดำได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นหายนะระยะยาวเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจะฟื้นคืนได้เมื่อไหร่นะครับกว่าที่หมายถึงว่าเราจะมีปลาธรรมชาติที่ช่วยจัดการมันได้นะครับหรือการที่มันปรับตัวให้ดีขึ้นนะครับจนอาจจะ
โอ้ อ่า
ทำลายมากกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันครับ
แล้วเราเราเราจะไปไล่จับไล่ทำลายมันก็ไม่ง่ายนะฟังฟังจากที่เล่าเนี่ยมันมันก็ลำบากขยายพันธุ์ก็เร็วเนาะอืม
อืม
โอ้ ใช่ครับไม่ไม่ง่ายเลยครับไม่ง่ายเลยเอ่อหมายความว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยมันคือมันต้องช่วยกันจริงๆนะครับก็คือว่าที่อาจจะลดระดับการขยายพันธุ์มันได้ในบางพื้นที่นะครับแต่ว่าในหลายพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าเราเราอาจจะควบคุมยากมากๆนะครับควบคุมยากมากๆ
ครับ อืม
ช่วยยังไงฮะช่วยยังไงคือช่วยจับทำลายอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อ เอ่อ คือคือตอนนี้สิ่งที่กรมประมงทำนะครับ ก็คือนั่นแหละ <laughs> คือช่วยกันว่าช่วยกันจับนะครับ แล้วก็มาใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้เป็นทางเลือก ทางเลือกที่เห็นอยู่ชัดเจนนะครับ ที่พอทำได้ แต่ว่าก็
เอ๊ะมัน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 เอามากินได้ไหมเอามากินได้
เออมันบริโภคได้ไหมทำชูชีปลาหมอได้ไหม
อ่า
คุณวิทูล
กินได้ครับกินกินได้ครับ แต่ว่ามีก็มีสองกระแสนะ คือคือคืออันหนึ่งคือไอ้เนื้อปลามันน้อยครับหมายถึงว่าไอ้ไอ้ไอ้ เนื้อมันน้อยนะครับ ไอ้กระดูกมันใหญ่นะครับ
ก้างมันเยอะ
อ่า พวกก้างมันเยอะนะครับ เนื้อมันค่อนข้างน้อย อ่าแล้วก็รสชาติไม่ค่อยดีนักนะครับ
อืม
แต่ว่าก็มีบางคนก็บอกว่าถ้าปรุงดีๆได้เชฟดีๆนะครับ ก็อาจจะพอใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะต้องหาเมนูที่เหมาะสมนะครับ
อืม
ตอนนี้อาจจะเหลือทางเลือกเดียวแหละครับ
ครับ
ว่าจะใช้วิธีการนี้นะครับ ในการจัดการมัน
ช่วยกันช่วยกันบริโภคปลาหมอสีคางดำอย่างนี้เหรอ
ช่วย มันจะยิ่งมันจะยิ่งเพาะพันธุ์นะสิ
มันจะยิ่งไปกันใหญ่ได้ไปสัตว์เศรษฐกิจยุ่งกันตายนะ
เอ่อ แต่ว่าราคามันน้อยไงครับเหมือน <laughs> โดยราคานี่มันไม่จูงใจเท่าไหร่หรอกครับเพราะก็ตั้งราคา
อืมเขาขายกันกิโลเท่าไหร่เห็นบอกสี่ห้าบาทเหรอ
รับซื้อแค่สิบบาท ตัวละห้าบาทถึงสิบบาทประมาณนั้นครับที่ตั้งราคากันไว้นะครับ
โลนึงเหรอฮะ
อ๋อ
ครับอย่างไรมันก็ไม่คุ้มค่าครับหมายถึงว่าแล้วต่อโลต่อกิโลครับต่อกิโลยังไงก็ไม่คุ้มค่าครับ
ครับ
ไม่คุ้มค่าในการในการในการอ่าในการปลูกเป็นการค้า
โอ้ พอมันเห็นเอเลี่ยนสปีชีส์อะไรที่คนก็ไม่กล้ากินอะนะถูกไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเพียงแต่ว่ามันก็ไม่น่าไม่น่าจะบริโภคสักเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าคือมันกินได้ครับกินได้ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นตระกูลอ่ากลุ่มเดียวกับปลานิลนะครับ แต่ว่าเป็นคนละสปีชีส์กันเมื่อเมื่อกี้ผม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 
พูดถึงปลานิลแล้วต้องย้อนว่าไอ้สามูลเหตุทั้งหมดที่มันมันเกิดขึ้นเนี่ยมัน
อ่า
เออ
ก็เนื่องจากจะมาผสมกับปลานิลเพื่อให้มันทัดต้นต้านทานโรคอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เออ
ต้านทานสองอย่างครับ ก็คือว่าหนึ่งมันหากินเก่งใช่ไหมครับ ก็คือให้มันทนทานต่อ เอ่อเรื่องโรคระบาดเป็นต้นนะครับ หากินเก่งแต่การหนึ่งที่
อ่า
โตเร็ว
สำคัญก็คือว่าก็คือให้มันทนทานกับสภาพน้ำเค็ม หมายถึงว่าให้สามารถเลี้ยงปลานิลนะครับ
อ่า
ในสภาพที่มีน้ำเค็มได้ด้วยนะครับ คือตอนนี้
อ่า
ไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันทนทานต่อน้ำเค็มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าหมายถึงว่าตอนนี้เราเราเจอปัญหาว่าพื้นที่เลี้ยงกุ้งก็ดีนะครับ พื้นที่เลี้ยงปลาก็ดีในบริเวณชายฝั่งนะครับ มันเจอปัญหาน้ำเค็มรุกรานนะครับ
น้ำเค็ม
หรือการเลี้ยงหรือการเลี้ยงกุ้งทะเลไปนานๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
กุ้งเอ่อกุ้งกุ้งขาวพวกนี้นะครับ ที่เลี้ยงกันนานๆเนี่ย สภาพน้ำก็จะเค็มขึ้นใช่ไหมครับดินจะเค็มขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้น
อ๋อมันก็เลยต้องมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ทนต่อน้ำเค็มได้มากขึ้นอืม
บริษัท อ่า ใช่บริษัท
ก็พูดง่ายคือเดิมตั้งใจจะมาให้มันเป็นสัตว์เอ่อปลาเศรษฐกิจเนาะ
เอ่อบริษัทเขาก็อยากมาผสมพันธุ์
เออ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่อันนั้นเลยนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าในสุดก็ก็ก็จัดการไม่ได้นะครับ ก็จัดการไม่ได้
แล้วแล้วทีนี้เดิมเดิมตามข่าวเนี่ยผมอ่านแล้วผมยังงงๆอยู่บอกเอาเข้ามาสองพันแล้วก็
ผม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 
เออ
เอ่อตายเกือบหมดแล้วตอนหลังก็ก็เลิก
อืม
แล้วตอนนั้นเขาเลิกเพราะอะไรอ่ะ
ครับ <laughs> ก็ เขาขออนุญาตตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับแล้วก็กว่าจะนำเข้าจริงก็คือปีห้าสามระหว่างปีห้าหนึ่งถึงห้าสามเนี่ยเขาบอกว่าเขา รวบรวมนะครับรวบรวมใช้เวลาสามปีในการรวบรวมพันธุ์ปลาหมอสีนะครับจากกาหน้าจากแอฟริกาเนี่ยเข้ามาในประเทศ
อืม อืม
แล้วก็เขาก็
อืม
อธิบายว่าเขาจะมาผสมเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็โดยเหตุผลเหมือนที่เราทราบนะครับก็คือเขาก็แจ้งต่อ
ครับ
กรมประมงนะครับแต่ว่าการแจ้งต่อกรมประมงนะครับการดำเนินการตามเงื่อนไขเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กรมประมงกำหนดเลยนะครับซึ่งเงื่อนไขหลักๆก็คือว่าหนึ่งถ้าคุณเลี้ยงเนี่ยนะครับคุณจะต้องส่งตัวอย่างที่เป็นปลาเป็นๆนะครับให้กับกรมประมงนะครับเพื่อมาตรวจสอบลักษณะทางพันธุกรรมมันนะครับคุณจะต้อง
อืม
อืม
รายงานผลการทดลองนะครับ แล้วก็คุณจะต้องเรียกว่าจัดการไม่ให้มันแพร่ระบาดไปสู่ธรรมชาติและเมื่อไรก็ตามที่มันเกิดปัญหาในการเลี้ยงเนี่ยคุณต้องจัดการเรียกส่งซากปลานะครับทำรายงานอีกฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
อืม
มอบให้กรมประมงปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาก็อ้างว่าปลามันตายหมดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ส่งแค่เพียงตัวอย่างปลาซึ่งเขาดองไปให้กรมประมงนะครับประมาณห้าสิบตัวนะครับที่เหลือก็ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขนั้นเลยนะครับเช่น
ครับ
เขาก็ทำลายซากปลาเองนะครับเสร็จแล้ว กรรมการสิทธิ์ก็ไปตรวจสอบนะครับเขาก็อ้างว่าตอนนี้เนี่ย พื้นที่ที่เขาฝังกลบไว้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็สร้างตึกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เป็นต้นนะครับก็คือทำผิดเงื่อนไข เขาเรียกว่าระเบียบว่าด้วยความปลอดภัยทางชีวภาพนะครับของคณะกรรมการ
ครับ
ความปลอดภัยทางชีวภาพและความ ความหลากหลายทางชีวภาพของกรมประมงนะครับก็คือผิดเงื่อนไขนั้นนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็คือคือคือสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมอยู่ๆเขาก็เลิกนะ
ทีนี้เราไม่รับเราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมครับว่าจริงๆมัน ระบาดไปตอนไหนนะครับแต่ว่าพูดได้เลยว่าคือถ้าไปดูเขาเรียกว่า
อืม
เรคคอร์ด ของการนำเข้าการขออนุญาตซึ่งมีทั้งหมดประมาณสามร้อยรายการนะครับตั้งแต่กรมประมงดำเนินการมาเนี่ยปรากฏว่าไม่มีบริษัทกลุ่มใดเลยนะครับที่นำเอาปลาหมอสีคางดำเข้ามาในประเทศนะครับยกเว้น
ครับ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์นะครับที่นำเข้ามานะครับตั้งแต่ก่อน
อืม มีมีรายเดียวเลยว่างั้นเถอะ
ก่อนปีสี่แปดด้วยซ้ำ จนถึงปัจจุบันมีรายเดียวเลยครับมีรายเดียวเลยแล้วก็ที่ มีคนไปอ้างกันว่าเอ๊ะไอปลาหมอสีเนี่ยก็มีการนำเข้ามาเป็นปลาหมอสีสวยงามและส่งออกเป็นแสนตัวนะครับมีบทความเผยแพร่ใน
เออเออ
ในในในสื่อนะครับบางฉบับหลังจากเกิดปัญหานี้
นี่นี่ผมเห็นลงวันนี้คุณวิทูลเนี่ยลงในในในนิวเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็งงบอกว่าปีห้าหกถึงปีห้าเก้าในประเทศไทยส่งออกปลาหมอสีคางดำไปต่างประเทศตั้งสามแสนตัวมูลค่าตั้งล้านกว่าบาท
ซึ่ง ครับ อ่า อ่า ทีนี้ที
นะจัดอยู่ในบรรดาปลาสวยงามด้วยเหรอ
เขาใช้คำว่าปลาหมอสี เขาเขาใช้คำว่าปลาหมอสีนะครับใช่ไหมฮะไม่ใช่ไม่ใช่ปลาหมอสีคางดำก็คือว่าจริงๆก็คืออย่างนี้ครับ
เออแต่ไม่ใช่คางด
ปลาหมอสีคางดำเนี่ยเป็นเป็นสปีชีส์จำเพาะนะครับ ส่วนประเภทปลาหมอสีนะครับที่มีการส่งออกเนี่ยเป็นคนละสปีชีส์กันนะครับคือไม่ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเป็นคน
ำ
อ๋อ
ละชนิด
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับแต่ว่าก็นี่แหละครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าอ่า
ก็ ก็มีนักเอ่อก็เรียกนักเขียนผีนะ เพ <laughs> ราะว่าไม่เขาไม่ใช่นามปากกานะไม่ใช่เป็นนักวิชาการทั่วไปหรอกครับก็ส่งบทความนี้ไปนะครับเพื่อให้
อ๋อแสดงว่ามันคนละเรื่องกันเลยไอ้นั่นมันปลาปลาสวยงามแต่มันชื่อมันคล้ายๆกันเท่านั้นเอง
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอ่าคนละกลุ่มกันเลยครับเป็นเป็นคนละชนิดกัน
อืม เอ๊ะแต่นี้อะละมันระบาดมาขนาดนี้แล้วกรมประมงก็ทำท่าเอาไม่อยู่แล้วนี่ก็
อ่าอ่า
ในสายตาชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็ต้องมองย้อนกลับมาต้นต้นต่อสารตั้งต้นน่ะ
อืม
แล้วซีพีเขาทำอะไรอ่ะ
ถูกต้องครับ อ่า ตอนนี้ไม่ทำอะไรครับยังไม่เห็นทำอะไรพูดตรงไปตรงมานะครับอ่าก็คือยังไม่ได้เห็นทำอะไรซึ่งซึ่งในความเห็นผมเนี่ยก็คือว่า อ่าตอนนี้มีหลักฐานอันเดียวที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่า การระบาดเกิดขึ้นจากหลังการนำเข้าของของ ซี พี นะครับ เพราะฉะนั้น
อ่า
ครับ
สิ่งสิ่งที่ที่จริงแล้วเนี่ยก็คือว่ากรมประมงในฐานะที่เป็นคนกำกับ ดูแลเนี่ยควรจะตรวจสอบลงรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย
อืมอืม
บริษัทเอกชนเนี่ยจะต้องรับผิดชอบยังไงบ้างนะครับอันนั้นประการที่หนึ่งนะครับคือหมายถึงว่าโดยกรมประมงซึ่งทำหน้าที่นี้เนี่ย แล้วก็เห็นว่าบริษัทไม่ได้ดำเนินการอย่างเขาเรียกว่าตามระเบียบที่ตกลงและเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้เนี่ย บริษัทจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างแล้วก็มีความผิดอะไรบ้างนะครับอันนั้นประการหนึ่งประการที่สองก็คือ
อืม อืม
กรมประมงเนี่ยจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าต้องเชื่อมโยงอธิบายให้เห็นว่าไอการนำเข้ามาคราวนั้นเนี่ยนะครับมัน ทำให้เกิดการเขาเรียกเชื่อมโยงกับการกระจายการแพร่ระบาดในปัจจุบันยังไงนะครับอันนี้เป็นประเด็นอีกหนึ่งที่ที่กรมประมงจำเป็นจะต้อง
อืม
เขาเรียกว่า ทำความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับไม่งั้นเนี่ย ปัญหาเรื่องนี้จะเกิดขึ้นมาอีกนะครับคือถ้าถ้าถ้า ถ้าถ้าคุณภัคพงศ์คุณรัชพลติดตามข่าวจะเห็นว่าตอนไม่ใช่แค่ปี ห้าสามใช่ไหมครับที่มีการนำเข้ามานะครับล่าสุดนะครับเมื่อ
ครับ
สองสามปีที่แล้วนี่เองนะครับก็มีการนำเข้าปลาเก๋าหยกเข้ามาใช่ไหมครับ
เก๋าเก๋าเก๋าหยกใช่ไหม
โดยการขออนุญาต
เออเออ
เออแวว
ใช่
ผมเห็น
แววอยู่เหมือนกัน
ครับปลาเก๋าหยกใช่ครับใช่ครับ
ผมเห็นเห็นข่าวอยู่
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นก็เป็นปลาเอเลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขว่าเขาก็มาทดสอบเลี้ยงนะครับแล้วก็ทดสอบ เอ่อทำการจัดเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ว่างั้นเถอะแล้วก็กรมประมงก็มีเงื่อนไขว่าให้คุณดำเนินการได้เฉพาะในเชนของคุณเป็นต้นนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดก็มีการไปโฆษณานะครับประชาสัมพันธ์นะครับ โฆษณาเรื่องปลานี้ใน ใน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 ตลาดทั่วไปนะครับที่งานเกษตรแฟร์เป็นต้นนะครับซึ่งผิดเงื่อนไขมากนะครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นการผิดผลที่สองใช่ไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
อันนี้หมายถึงว่ากรมประมงซึ่งดูแลทั้งสองกรณีเนี่ยนะครับแล้วก็มีการละเมิดนะครับระเบียบข้อกำหนดที่ดำเนินการเนี่ยถ้าไม่จัดการหมายถึงว่า สืบหาสาเหตุใช่ไหมครับแล้วก็ลงโทษนะครับตามความผิดของบริษัทเนี่ย ต่อไปจะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีกนะครับคือตอนนี้เราก็ปวดหัวพออยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเฮ้ยจะต้องจัดการไอ้ตัวปลาหมอสีคางดำยังไงเนี่ยแต่ถ้าคุณปล่อยไว้แบบนี้อีกเดี๋ยวก็จะมีการนำเข้ามาอีกใช่ไหมครับอาจจะเป็น
ครับ
อืม
อืม
ปลาอื่นนะครับซึ่งอาจจะ
ทีนี้ไอ้
อืม
พอดี
อันตรายกว่า
ฮะ ฮะ
ครับอ่ะได้เวลา
พอดีเวลาหมดแล้วแต่นี้ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้การรณรงค์ให้ชาวบ้านช่วยจับช่วยอะไรกันเนี่ยมันจะได้ผลไหมเนี่ย
ครับ
ก็ ผมคิดว่าคงอาจจะได้ผลบ้างครับแต่ว่าคงน่าจะยากแล้วตอนนี้คือมันแพร่กระจายไปเกินไปแล้วครับไปสู่ไอ้พื้นที่ธรรมชาติแล้วนะครับแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไรครับ